การขยายตัวของเมืองและจำนวนของประชากรในโลกปัจจุบัน ส่งผลให้ความต้องการในการใช้พลาสติกมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งได้ส่งผลกระทบในระยะยาวต่อด้านปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้นในทุกปี ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมือง โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีการสร้างขยะพลาสติกต่อประชากรสูงเป็นอันดับที่ 5 ของโลก โดยมีปริมาณขยะพลาสติกจำนวน 4,796,494 ตันต่อปี และมีสัดส่วนขยะพลาสติกในขยะทั่วไปมากเป็นอันดับที่ 3 ของโลก โดยขยะประเภทแก้ว กล่อง และถาดพลาสติก มีจำนวนมากถึง 0.23 ล้านตัน
ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะเปิดตัวโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอนำแก้วพลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยแหละค่ะมาใช้ซ้ำ
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งนำโดย นายอรรถพร ศรีเหรัญ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาขยะล้นเมือง โดยเฉพาะขยะประเภทแก้วพลาสติก ที่ในหนึ่งวันสามารถสร้างขยะได้หลายสิบตัน จึงจัดตั้งโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอ เพื่อช่วยสร้างจิตสำนึกในการลดขยะ ตลอดจนช่วยส่งเสริมให้บุคลากรภายในและภายนอกขององค์กร ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับผมอรรถพรศรีหรันครับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับ สำหรับโครงการแก้วกล้านั้นเราเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆครับจุดที่เรามีความคิดว่า ทำอย่างไรถึงจะให้ขยะพลาสติกลดลง ในการที่ขยะพลาสติกที่เราเห็นอย่างชัดเจนที่สุดก็คือถุงพลาสติกที่เป็นลักษณะถุงดำที่ไว้ปลูกต้นไม้ของกรมป่าไม้ แล้วเราก็มีข้อมูลว่าถ้ามีวัสดุอื่นหรือไม่ที่จะไปใช้แทนถุงดำเหล่านั้นได้ก็กลับมามองที่ แก้วน้ำพลาสติกซึ่งใช้ในร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟทั่วไปก็เลยเกิดโครงการสามารถนำแก้วพลาสติกเหล่านั้นไปทดแทนถุงดำได้หรือไม่จึงเกิดโครงการแก้วกล้านี้ขึ้นมาครับ
ครับผมวันชัย ตันวัฒนะรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับ เรามองถึงความตระหนักความร่วมมือในการที่จะทุกคนนั้นการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับขยะพวกนี้อยู่แล้วเรื่องของพลาสติกเรื่องของโฟมเรื่องของอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราช่วยกันคิดช่วยกันทำคนละไม้คนละมือเนี่ยเราก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันรักโลกนี้ช่วยกันทำให้สังคมคาร์บอนต่ำเกิดขึ้นได้จริงตามที่รัฐบาลไทยนั้นไปให้คำมั่นสัญญากับนานาประเทศไว้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบางออนสนธิสุวรรณนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเลขาผู้อำนวยการ ในฐานะที่เป็นเลขาคณะกรรมการดำเนินงานสำนักงานสีเขียว แล้วก็เป็นประธานคณะทำงานในเรื่องการ ขับเคลื่อนนโยบายทางด้านนี้ค่ะ อยู่ในหมวดที่1ของ Green Office ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากองค์การสวนสัตว์เรานะคะทำโครงการสำนักงานสีเขียว ในโครงการสำนักงานสีเขียวนี้ค่ะ เราก็มีกิจกรรมดีๆ โครงการหนึ่ง เรียกว่าโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอ โครงการนี้ค่ะ จริงๆแล้วน่ะเป็นเรื่องภายในองค์กรไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร ทำเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพนักงานให้ตระหนักรู้ในเรื่องของการ ลดพลังงาน ในเรื่องของการลดขยะ ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า โครงการเหล่านี้ก็มาจากท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ ท่านได้มอบนโยบายว่า ให้พวกเราทีมงานนะคะ มาจัดทำโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม จึงเกิดโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอค่ะ
ครับผมสมิทธิดารากรในทุยานะฮะในฐานะของคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับสำหรับโครงการนี้นะฮะจริงๆเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะที่มีพลาสติกเหลือใช้โดยเฉพาะที่เป็นแก้วกระบอกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะร่วมบริจาคแก้วมาเพื่อไปทำเป็นประโยชน์นะฮะ ที่จะสืบสานในการที่จะบริหารจัดการเรื่องของเสียจากแก้วพลาสติกเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับพวกเราต่อไปนะเราทราบแล้วว่าเทคโนโลยีในการนำแก้วพลาสติกกลับมาทำเป็นภาชนะใช้ใหม่นะฮะกลับมา reuse กลับมาทำเป็นเสื้อผ้า ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมนะฮะสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงเนี่ยนะครับจึงขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะฮะเมื่อดื่มแล้วไม่ต้องทิ้งนะครับเอามาบริจาคให้กับเรานะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปครับ
ทั้งนี้ องค์การสวนสัตว์ได้มีการดำเนินการจัดจุดรับบริจาคแก้วพลาสติกทุกเดือน และนำแก้วเหล่านั้นนำมาเจาะรูบริเวณก้นตามที่แบบกรมป่าไม้ส่งมาเพื่อเป็นต้นแบบในการเตรียมพร้อมบรรจุกล้าไม้ต่อไป
ครับผมบรรณรักษ์เสริมทองรองอธิบดีกรมป่าไม้ นะครับก็ วันนี้ก็ได้มา รับมอบนะครับแก้วนะครับจากโครงการแก้วกล้านะครับซึ่งองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเราก็ได้นำมามอบให้กรมป่าไม้นะครับซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือกันระหว่างกรมป่าไม้กับองค์การสวนสัตว์นะครับเนื่องจาก ว่าปัจจุบันนี้ในการที่ พี่น้องประชาชนทุกคนนะได้บริโภคเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยก็จะมีแก้วต่างๆอย่างที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจำนวนมากนะครับที่เข้ามาที่ใช้กันประโยชน์ทุกวันการใช้วัสดุที่ทำจากพลาสติกเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ครั้งเดียวจะรู้สึกว่าเราจะเป็นการสร้างภาระให้กับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับทางเราจึงร่วมมือกันเพื่อจะได้ให้ลดการใช้พลาสติกลงนะครับแล้วก็คือการนำไปใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นนะครับเช่นเราเอามา เป็นวัสดุในการเพาะชำกล้าไม้นะครับ ซึ่งเป็นการลดโลกร้อนนะครับ เป็นการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในการเพิ่มพื้นที่ป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ได้55%ของประเทศตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะเข้ามาช่วยในการลดโลกร้อนนะครับ โดยการเพิ่ม พื้นที่สีเขียวนะครับ โดยการเพาะชำกล้าไม้เพื่อไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ปลูกกันนะครับ ทางกรมป่าไม้ก็ยินดีให้ความร่วมมือเสมอนะครับ ซึ่งทางองค์การสวนสัตว์เองก็ นำเรียนมาว่าจะขยายผลนะครับให้มีโครงการนี้มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการนำแก้วกล้าเนี้ยไปร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่สักแห่งหนึ่งเริ่มต้น แล้วก็น้องๆที่เอาแก้วมาแลกเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้แจกกล้าไม้กลับไปให้น้องๆได้ปลูกป่าในพื้นที่ต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านนะครับที่อยู่แล้วก็ที่รับฟังรายการนี้ แล้วก็เข้าไปเที่ยวในสวนสัตว์ทั่วประเทศนะครับ หรือจุดที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้ตั้งจุด รับบริจาคแก้วไว้นะครับ ก็เชิญนำแก้วที่ท่านใช้เนี่ยล้างให้สะอาดหน่อยหนึ่งแล้วไปบริจาคให้กับทางจุดที่รับมอบนี้นะครับ เพื่อได้เอามาใช้ในโครงการแก้วกล้าต่อไป เพื่อความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นกับลูกหลานของพี่น้องประชาชนทั่วไปครับ ขอบคุณครับ
ครับโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอนะครับ เป็นโครงการร่วมกันระหว่างกรมทรัพยากรน้ำนะครับ ร่วมกับทางสวนสัตว์นะฮะ ซึ่งตรงนี้แก้วต่างๆเหล่านี้นะครับ จะไปให้กับกรมป่าไม้ในการที่จะเพาะกล้าไม้นะครับ แล้วก็นำไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชน โดยการช่วยลดโลกร้อนครับ
ครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับ ในโครงการแก้วกล้านะครับโครงการ สวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมครับเป็นโครงการที่ดีนะครับทำแล้วทำอีกทำต่อนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับให้ทุกภาคส่วนเป็นโครงการที่ต้องขับเคลื่อนเพื่อเกิดความคงไปต่อยอดนะครับอยากให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับไปต่อยอดในโครงการแก้วกล้านะครับของสวนสัตว์นะครับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเราร่วมกันอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับไปสู่ลูกหลานที่จะมั่นเกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานที่ดีและมั่นคงต่อไปนะครับช่วยกันครับ
เพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดความต่อเนื่องนำไปสู่ความยั่งยืน องค์การสวนสัตว์จึงจัดทำโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอสัญจร เพื่อขยายผลไปยังหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลทั้ง 6 สวนสัตว์ และ 1 โครงการ ดังนี้ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์ขอนแก่น และโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ โดยโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอสัญจร จะเริ่มจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นำโดยนายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในปัญหาเรื่องขยะ เนื่องจากทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีพื้นที่ในการดูแลขนาดใหญ่ และมีนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมประมาณ 749,274 คนต่อปี จึงมีการใช้ทรัพยากรที่เป็นจำนวนมาก จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่สอดรับกับนโยบายขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในการขอรับบริจาคแก้วพลาสติกที่ใส่เครื่องดื่มชนิดต่างๆ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการลดขยะ และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับผมนายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นหนึ่งในสังกัดขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับโครงการแก้วกล้าเพื่อเธอนะครับเป็นการริเริ่มมาจากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับทำให้ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเป็นสวนสัตว์ที่จะต้องริเริ่มโครงการสืบสานต่อจาก โครงการนี้นะครับจากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเล็งเห็น ถึงความสำคัญในการดำเนินการกิจกรรมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ตอบสนองถึงปัญหาของสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันนี้นะครับที่มีผลกระทบส่งผลกระทบต่อ โลกร้อนของเรานะครับคือโครงการนี้เราสามารถช่วยลดนะครับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศได้นะตรงนี้นะครับ
โครงการแก้วกล้าเพื่อเธอ ยังได้ขยายพื้นที่ในการรับแก้วพลาสติกไปในเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยา ซึ่งแต่ละปีนั้นจะมีนักท่องเที่ยวทั้งจากภายในและภายนอกประเทศมาเยือนเป็นจำนวนมาก โดยได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ในการเพิ่มพื้นที่จุดให้บริการแก้วพลาสติกที่ใช้แล้วอีกด้วย
ครับก็ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับกับทางเมืองพัทยานะครับที่ทางองค์การสวนสัตว์เองเนี่ยมีนโยบายในการที่จะทำให้ เมืองไทยนะครับเป็น Green City ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ทางต่างประเทศตอนนี้กำลังพยายามที่จะลดคาร์บอนนะครับ ในการทำเรื่องภาวะเรือนกระจกนะครับตรงนี้ก็ทำให้เมืองพัทยาเองเนี่ยก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญที่เราได้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวปีหนึ่งเนี่ยเกือบ18 ล้านคนที่มาเมืองพัทยาดังนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ส่งเสริมนะครับที่จะใช้แก้วพลาสติกที่มีการใช้อยู่ในจำนวนมากในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมาเริ่มต้นในส่วนของในศาลาว่าการเมืองพัทยากรนะครับที่จะให้ประชาชนได้ตระหนักถึงว่าสิ่งกิจกรรมนี้สามารถนำแก้วเนี่ยไปแลกกับต้นกล้าได้ในอนาคตนะครับ